อ่ะโอเคครับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการเก็บ นะครับอ่าการ เอ่อเก็บชุดฝึกเราเนาะอ่าวิธีการเก็บนะครับอ่าแล้วก็อะไรครับคัดเบรกเกอร์ลงนะครับอ่า เก็บให้เรียบร้อยเนาะถอดสายนะครับอ่า สายพวกนี้เราก็จะเอาใส่ถุงเดิมนะครับที่เราได้ส่งไปเนาะอ่า สายพวกนี้นะครับอ่าเราตอนนี้เราต้องถอด power ก่อนนะ อึ๊บ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ ม้วนสายไฟสองม้วนนี้ ท่านสามารถเก็บไว้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เนาะ นะครับเก็บไว้ได้เลยนะครับ จะมีกล่องเครื่องมือนะครับต่างๆเนาะ นี่นะครับกล่องเครื่องมือเราก็จะมี นะครับ ผมก็จะ เตรียมเก็บทีละชิ้นนะครับผม นี่ครับสิ่งที่เราเตรียมไปนะ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไขควง แล้วก็เช็คตามใบอันนี้นะครับเนาะ ตาม list นะครับ อันไหนส่งคืนบ้างอันไหน เก็บไว้ได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนสายโปรมิเตอร์นะครับก็จะเอาไว้ในนี้เนาะเก็บไว้ในนี้เลยนะครับ
เป็นไลฟ์ก็เหลืออีก
ก็จะมีประมาณนี้เนาะ สายพวกนี้ก็ พันๆใส่ก็ได้ใส่ถุงเก็บใส่ถุงเดิมก็ได้นะครับถ้าไม่ใส่ก็อะไรครับ ประมาณนี้เนาะเอาไว้แบบนี้ได้เลยนะครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เอาไว้ข้างนอกก็ได้ครับสาย เดี๋ยวสายเราเอาไว้ข้างนอกเนาะ นะครับ ก็จะอยู่แนวนี้นะครับ สิ่งของเนาะ ใบนี้แล้วก็แนบๆไว้แถวๆนี้ก็ได้นะครับ
ก็เลยไปปรึกษาหมอทางด้านจิตเวชหมอก็ลงความเห็นว่าพ่อเนี่ยน่าจะฝึกหนัก ก็เลยให้เป็นยานอนหลับกับยาพักผ่อนมา พ่อบอกว่าพ่อค่ะทานยา อยู่อย่างเงี้ยเป็นเดือนเลยนะคะ จนมีอยู่คืนนึงอะค่ะ พ่อ
เพราะวิเตอร์จะเอาวางไว้แบบนี้นะครับ
แต่พ่อมีความรู้สึก
ก็จะมี cable tie เนาะ ที่เราแถมไปให้ใช่ไหม cable tie ใหญ่นะครับ
สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกนะคะ สิ่งที่พ่อเห็นก็คือแม่อะค่ะนั่งคร่อมพ่ออยู่ แล้วก็ก้มมาน้ำลายอะค่ะไหลเต็มตัวพ่อ แล้วก็พูดประโยคเดิมค่ะว่า ทิ้งกูได้ไหม แล้วพ่อก็พยายามดิ้นนะคะ จนหลุด แต่พ่อบอกว่าพอพ่อดิ้นจนหลุดกลายเป็นว่าพ่อสะดุ้งตื่นมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนเป็นการฝันนะคะ ก็เลยทำให้พ่อเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ใช่แหละ พ่อก็เลย ไปปรึกษาเพื่อนนะคะที่บอกว่าเมียน่าจะโดนของเมียเมียพ่อคุณแม่น่าจะโดนของ
อีกข้างหนึ่งก็จะล็อกกับตัว ของตัวข้างหลังนะครับ
ซึ่งเป็นวัดดังมากๆที่อยู่ในในจังหวัดที่แอมอาศัยอยู่นะคะ
นะ
ไปปรึกษา
จะมีตัวล็อกอยู่นะครับ
ให้พาแม่มาที่วัด
เราทำแบบนี้ก็ได้ จะได้เห็นเนาะ
แม่อะค่ะไม่ยอมมาทำยังไงก็ไม่ยอมมาหลวงพ่อค่ะก็เลยให้น้ำมนต์นะคะมาทากลับมา พอพ่อกลับมาค่ะแม่ก็เริ่มมีอาการ
ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ก็ cable tie สายเล็กนะครับ
เริ่มมองตาคนในบ้านนะคะจากที่ไม่มองเลย แล้วหลวงพ่อค่ะก็บอก
ซองนี้ฟรีนะครับ เก็บไว้ได้เลยนะ อันนี้เก็บไว้ได้เลยนะครับ
ว่า สิ่งที่แม่ไปรับมาคืออะไร
เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกก่อน
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอันไหน ในช่วงระยะเวลาที่ที่พ่อไปที่วัดนะคะ มอสอะพยายามโทรติดต่อพ่อตลอด พ่อก็ไม่ได้รับสายค่ะจนตอนเย็นพ่อกลับมาที่บ้าน มอสก็
ต่อบ่วงสองอันแบบนี้นะครับ ให้มันล็อกง่ายเนาะ
แม่มีอาการแปลกๆก็คือนอนเหมือนคนชักอะค่ะชักได้สักพักหนึ่งก็ฟื้นขึ้นมาชักได้สักพักหนึ่งก็ฟื้นขึ้นมาแต่พ่ออะค่ะเห็นแม่ก็คือยังปกติดีอยู่ พ่อบอกว่าคิดมากไปหรือเปล่าแม่เขาแกล้งหรือเปล่าเพราะปกติแม่จะเป็นคนขี้เล่น มอสก็ด้วยความที่กลัวมากๆค่ะโทรบอกว่าพ่อวันเนี้ยมอสอะขอไปนอนบ้านปู่กับย่าได้ไหมมอสไม่อยากนอนที่บ้านนี้แล้วมอสอยู่ไม่ได้หรอก พ่ออะค่ะด้วยความที่ว่า เห็นลูกกลัวเนาะก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้พ่อลงมานอนด้วย พ่ออะค่ะก็ลงมานอนกับมอสปล่อยให้แม่อะนอนอยู่บนบ้านคนเดียว คืนที่พ่อลงมานอนกับมอสนะคะ พ่อบอกว่าพ่ออะ ได้ยินเสียงเหมือนเดิมเลยค่ะ กึกกึก กึก กึกกึก กึก ทีเนี้ยพ่ออะพูดกับตัวเองว่ายังไงคืนเนี้ยก็ต้องออกไปดูว่ามันคือเสียงอะไร พอพ่อเปิดประตูไปดูอะค่ะ ก็เจอสภาพแม่อะค่ะ นั่งกอดเข่าหันหน้าเข้าบันได แล้วก็เอาหัวค่ะ โขกบันได
อืม
ค่ะแต่อันนี้คือพ่อเห็นคนเดียวแล้วก็ให้เลือดอะค่ะอาบหน้าแล้วก็เลียหน้า
อ่ะจะอยู่ประมาณนี้นะครับ
อืมกินเจ้าของ
แล้วแม่ค่ะก็หันมาพูดกับ
เนาะ
ว่า เดี๋ยวกูจะกินมึงด้วยแล้วก็ลูก
อ่า
แล้วพ่อค่ะ
นี่จะประมาณนี้นะครับ
ก็ตกใจก็เลยวิ่งเข้าไปในห้อง
โอเคล็อกเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้
เช้า จนหลังๆมาค่ะ
อ่ะ ส่วนตัวชิ้นงานเราเนาะอ่ะตัวนี้เนาะ
ไม่กลับบ้าน ก็คือ
เราจะเก็บไว้แบบนี้นะครับ
แล้วก็ให้หมอไปอยู่กับปู่ย่าก็คือปล่อยให้แม่อยู่บ้าน
อ่ะแล้วก็
คือตอน
ไว้นี้เนาะ
ก็ถามพ่อนะว่าทำไมถึงปล่อย
ที่จริงต้องเอาไขควงขันก่อนนะครับแต่ลืมเนาะ
แย้มคิดสภาพนะ เราอยู่กับอะไรก็ไม่รู้
ที่จริงต้องเอาไขควงขันก่อนนะ
เพราะวันดีคืนดีก็
แบบนี้นะครับให้มันแน่นๆเนาะก็จะประมาณนี้ครับโอเคเนาะ
เลียสำลีให้มีดปาดลิ้นให้เลือดออก แล้วก็เลียกิน
เดี๋ยวครับลืมนะครับเราต้องเราต้องช็อตเก็บขาตรงนี้ด้วยเนาะช็อตเก็บขาตรงนี้ด้วยนะครับ
เจอแม่ค่ะนอนหมดสติ
นี่นะ
พ่อก็เลยพาแม่ส่งโรงพยาบาล
เปิดสวิตช์ก่อนนะครับ
พอไปถึงโรงพยาบาลค่ะ
ช็อตเก็บ
มีค่ะ
ตัวแขนกดก่อนเนาะ
แทบจะไม่ได้พักผ่อนเลยก็ได้
เอามาทางนี้นะครับเก็บเก็บด้านนี้นะ
คือตาแห้งจมูกแห้งลิ้นแห้งแต่พ่อค่ะก็บอกว่าแม่นอน
นี่นะครับ อ่าประมาณนี้นะอ่าโอเคแล้วเราก็ถอดสายได้เลยครับ
พ่อบอกว่า
สายนี้ก็เอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ
รักษา
นี่เนาะ
แค่แผนปัจจุบันเนาะพ่อก็เลยไม่ได้เถียงอะไรค่ะ สรุปก็คือหมอเนี่ยให้แม่แอดมิด พ่อก็เลย
ประมาณนี้ก็ได้นะครับ
ว่าเดี๋ยวเราไปเตรียม
อ่า แล้วก็จะพับขึ้นเนาะ
แม่กัน ค่ะระหว่างทางก็ไม่ได้มีการสนทนาอะไรค่ะ
ก็จะพอดีนะครับอ่าประมาณนี้นะ
เรียบร้อยแล้วกลับไปที่โรง
แล้วเราก็จะยกลงนะครับเราก็จะเอา กล่องครอบเนาะ
แวะไปวัดแป๊บนึงนะ เผื่อจะช่วยแม่
ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการยกชิ้นงานลงนะครับ
แต่พ่อค่ะขับ
นี่นะครับ
ไหวไหม
มันส่วน ชิ้นงานค่อนข้างหนักครับยกคนยกคนเดียวก็ได้ครับแต่มันอาจจะ หนักเกินเนาะอ่าเราก็จะเอาลงก่อนเนาะ
ไป ก้มยากนะ
มาค่ะแต่เดี๋ยวจะพาไปหา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
เอาลงใส่
เอาลงพื้น
มาน่ะ
เอาลงพื้นก่อน ลงพื้นตรงนี้ก็ได้
จะเก็บเขากล้อง
ใช่เอาลงตรงนี้
เอาฟ้าเอาฟ้า อันนี้โยกวะนี่
เบาเบาเบาอัดคลิปเลยเนี่ยอ่าเบาโอเค จะประมาณนี้นะครับโอเค มาแล้วโอเคก็จะแบบมีประมาณนี้เนาะแล้วก็ยกฝานะครับครอบไว้เนาะ ดูด้วยนะครับ ดูส่วนด้วยนะมันเข้าไหม อ่า อ่า ต้องดูเหลี่ยมด้วยนะครับตรงนี้เนาะ ถ้ามันเหลี่ยมเป็นประมาณนี้แสดงว่ามัน ไม่ใช่นะครับอ่าเราต้องเปลี่ยนข้างเนาะอ่าครับเดี๋ยวนะมันใช่ไหม อ่าเดี๋ยวนะครับ ข้างนี้น่าจะถูก ถูกต้องนะครับ แล้วก็ทำการล็อกเลยนะครับ ล็อกไปเลยนะครับ ตรงนี้เนาะ
ดวงดีแล้ว
จะประมาณนี้นะครับ ถ้ามันขันไม่ได้ก็แสดงว่าต้องกลับด้านนะครับอ่าเนาะ โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับ
แต่เป็นราคาลงหินเนาะ
โอเคครับก็จะอยู่ในรูปประมาณนี้เนาะอ่า โอเคแล้วก็จะมี ประมาณนี้นะครับอ่าที่เหลือก็จะเป็นทางทีมงานนะครับจะเข้าไปรับเนาะอ่าโอเคครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ